คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันที
ช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาเลยดีกว่าคำถามแรกหลังจากดูนิทานในช่อง TheycallmeMeaow เสร็จทีมตัดต่อมีชื่อซีเกมคือใครครับปอลอยาวหน่อยนะครับรักช่องนี้มากซีเกมคือผู้ช่วยของตากล้องในการตัดต่อบางคลิปครับและซับไตเติลตัวหนังสือที่ทุกคนเห็นน่ะซีเกมเป็นคนทำทั้งหมดเลยนะเจอคำไหนสะกดผิด
ให้โทษซีเกมนะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะมากค่ะชอบช่องนี้มากค่ะหนูเป็นทาสแมวค่ะอยากเลี้ยง
แต่เลี้ยงไม่ได้เงี้ยแพ้ขนแมวแต่อยากเลี้ยงแมวพี่เป็นกำลังใจให้นะครับว่างๆก็ดูช่องพี่ได้เสมอนะ
ทำไมหนูซื้อกัญชาแมวที่เป็นลูกบอลตามที่ตากล้องเคยถ่ายเอาไว้ให้แมวหนูกินแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบเลยอะคะทำไงดีคะ
เอาจริงๆกัญชาแมวเนี่ยไม่ใช่แมวทุกตัวที่จะชอบหรอกนะบางตัวก็ชอบ
บางตัวก็เฉยๆพี่เส้าครับคือว่า
มียายคนหนึ่งเขาเลี้ยงแมวแต่ให้กระดูกไก่ทุกวันเลยควรทำอย่างไรดีครับโหอันตรายมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมวไม่ควรกินกระดูกเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นเนี่ยลำไส้อาจจะบาดเจ็บอันตรายถึงชีวิตนะครับลองคุยกับคุณยายดีๆนะ
เพิ่มรายการให้สัญชัยถามตากล้อง
ก่อนตัดต่อทันไหมแค่นี้ก็ตาปรือนอนน้อยแล้ว
ก็นั่นน่ะสิแต่ไม่เป็นไรหรอกตากล้องทนอึดเพื่อพวกพี่แมวที่กัดเล่นกันต่อสู้เขาแย่งอาณาเขตเหรอหรือทำหมันแล้วแต่แค่กัดเล่นต่อสู้เฉยๆตอนนี้ก็รอดูเรื่องใหม่นะชอบช่องนี้มากบอลรอรักพี่เส้ากังฟูย่งชนสันชัยเส้าเจอ
ส่วนใหญ่ถ้าเลี้ยงมาด้วยกันแล้วมักจะหยอกกันเล่นๆมากกว่านะแต่ก็มีบ้างที่เลยเถิดจนกลายเป็นการต่อสู้แบบจริงจังก็มี
พี่เส้าแมวของหนูเป็นอะไรไม่รู้เวลาหนูพูดกับมันมันก็ร้องเหมียวเหมือนมันรำคาญหนูอย่างไรไม่รู้ค่ะชัดเลยถ้ามีเดินหนีด้วยแล้วก็รำคาญแน่นอน
แมวหนูจะอายุสองปีมันสิ้นสุดการเจริญเติบโตยัง
อ่ะ
ถ้าหมายถึงการเติบโตขยายใหญ่ของร่างกายปกติก็น่าจะตัวเท่านั้นแหละครับแต่อาจจะมีผอมลงหรือว่าอ้วนขึ้นไปอีกปัจจัยอื่นๆเพราะอาหารการกิน
ล้วนๆนะพี่สบายดีเปล่าไม่ได้เจอมาสามปีเลยนะพี่พี่หายไปไหนมา
เดี๋ยวนะพี่ทำคลิปเกือบทุกวันคนที่หายไปสามปี
น่าจะเป็นน้องมากกว่านะหนูไปจ้องหน้าแมวจรที่ไม่รู้จักมาก่อนแล้วมันขยิบตาหนึ่งข้างมันแสดงความรักให้เหรอคะ
ใช่แล้วปกติแมวหลีตาข้างหนึ่งให้เนี่ยแสดงว่าเขากำลังบอก
รักเราแหละอุ้ยเขินพี่เส้าคะแมวหนูมันชอบวิ่งไล่หางตัวเอง
มันบ้าหรือมันเครียดคะ
ปอนเหรอขอโทษที่ไม่ได้มานานค่ะพอดีงานยุ่งถ้าเป็นแมวเด็กก็ปกตินะไม่ได้เครียดอะไรเห็นอะไรเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกก็พร้อมจะเล่นสนุกตะปบไปหมดแหละแม้กระทั่งหางของตัวเองอ่ะแมวจรจัดสามารถอยู่ร่วมกับแมวจรจัดตัวอื่นได้ไหมครับปอนรอทุกคนในช่องนี้น่ารักหมดทุกคนเลย
ถ้าแมวจรจัดที่ไม่ได้โตมาด้วยกันแล้วมาเจอกันเป็นไปได้ยากแน่ๆหากให้อยู่ร่วม
กันน่ะพี่เส้าทำอาหารเปียกสำหรับแมวสองเดือนต้องให้วันละกี่ซองครับยาวหน่อยนะครับรักทุกคนในห้องนี้
ปกติก็กินวันละซองนะอย่าลืมให้ฝึกกินอาหารเม็ดสำหรับแมวเด็กด้วยแหละสลับสลับผสมกันไป
พี่เส้าคะแมวกระตุกขาปกติไหมคะ
ถ้ากระตุกตอนนอนอาจจะเพราะกำลังฝันแต่ถ้าเกิดใช้ชีวิตปกติแล้วขากระตุกตลอดเวลาเนี่ย
พี่ว่าควรไปพบแพทย์นะพี่เส้าคะทำไมพี่เส้าหลงตัวเองจังเลยคะหรือว่ามันคือเรื่องจริง
ฮะพี่เนี่ยนะหลงตัวเองจะบ้าหรือไง
มันคือเรื่องจริงล้วนๆต่างหากหลัง หล่อขนาดนี้ฮะหลงตัวเองตรงไหนพี่ครับถ้าหมากัดจะเป็นพิษสุนัขบ้าไหมครับ
ถ้าหมาตัวนั้นมีเชื้อพิษสุนัขบ้าก็อาจจะติดเชื้อพิษสุนัขบ้าได้นะครับพี่เส้าคะฝากถามตาก้งหน่อยค่ะแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อแมวแต่ตัวมาจากอะไรคะทำไมตั้งชื่อเป็นภาษาจีนทุกตัว
ตัวเลย
เริ่มจากพี่ที่ชอบปีนป่ายกระโดดโลดเต้นเหมือนวิชา
เส้าหลินอะจ้าจ้าก็เลยชื่อว่าเส้าหลินน่ะ
ส่วนตัวอื่นๆเพื่อไม่ให้หลุดธีม
ก็เลยต้องตั้งชื่อวิชาต่อสู้แบบจีนๆให้หมดเลยยังไงล่ะทำไมพี่เส้าถึงตั้งชื่อช่องว่า TheycallmeMeaow ล่ะคะ
เริ่มจากที่พี่เนี่ยสร้างเพจที่ชื่อว่า
เขาเรียกผมว่าแมวมาก่อน
ส่วนชื่อ TheycallmeMeaow ความหมายก็ใกล้เคียงกันเพียงแต่เป็นภาษาอังกฤษ
น่ะคือหนูอยากรู้ว่าแมวเป็นไบโพล่าได้ไหมคะแมวหนูมันชอบนอนหงายท้องให้เหมือนเป็นการล่อซื้อให้เข้าไปจกพุงพอเข้าไปจกก็อ้อนได้แป๊บเดียว
แล้วก็งับมือเฉยเลยค่ะอารมณ์เปลี่ยนเร็วมาก
ตามไม่ทันเป็นไบโพล่าเปล่าก็ไม่รู้ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่น่าจะใช่นะแมวนอนหงายไม่ได้แปลว่า
เฮ้ยมนุษย์มาจกพุงข้าสิ
no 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 no
อย่าเข้าใจผิดนะเจ้าพวกมนุษย์ข้าแค่นอนเฉยๆถ้าแมวใส่เชือกรัดแบบรัดหมาอันนะ
มันจะส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของแมวไหมครับก็เป็นไปได้นะเพราะแมวเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมเหมือนสุนัขอาจจะทำให้เกิดความไม่พอใจได้แต่ก็มีแมวบางตัวเหมือนกันที่ถูกฝึกใส่สายจูงมาตั้งแต่เด็ก
ก็อาจจะมีอะนะ
อ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมพิมพ์
แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเมนด้วยล่ะ
แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.